หลังจากที่เราได้อัปโหลดตัวไฟล์วิดีโอของเรามาที่หน้าวิดีโอใน Canva เรียบร้อยแล้ว ให้เราคลิกที่วิดีโอค่ะ จากนั้นเราไปคลิกที่ Text นะคะ เลื่อนมาด้านล่างเราจะเห็นเครื่องมือที่เขียนว่า Caption ค่ะ ถ้าหากว่าเรามีไฟล์วิดีโอมากกว่าหนึ่งไฟล์นะคะ ตรงนี้เขาก็สามารถให้เราเลือกได้ว่าเราจะทำการใส่แคปชั่นที่เพจไหน เพราะบางอันอาจจะเป็นแค่เป็นภาพซึ่งไม่มีคำพูด เราก็จะข้ามตัวนั้นไปเพื่อประหยัดเวลาในการใช้ เอ ไอ ค่ะสำหรับคลิปนี้ที่ demo ก็จะเป็นคลิปที่มีเพียงคลิปเดียว แล้วก็อยู่ในเพจเดียว เราก็ไม่ต้องไปติ๊กออกนะคะ เพราะว่าเรามีอยู่เพจเดียว ให้เราเลือกที่ข้างล่าง generate caption ได้เลยค่ะ ในส่วนของ caption นะคะ จากที่ทดลองใช้งานมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ สักระยะหนึ่งเนี่ยก็พบว่าถ้าหากว่าเป็นวิดีโอที่เป็นคำพูด เป็นการพูดคุยภาษาอังกฤษเนี่ย เขาจะมีความแม่นยำในการสร้างแคปชั่นหรือคำบรรยายใต้วิดีโอออกมาเนี่ยได้ดีมากๆ แต่สำหรับภาษาไทยเรายังต้องมาจัดการ edit เพิ่มเติมเองในบางข้อความที่อาจจะไม่ได้ตรงกับที่คนพูด เดี๋ยวทำยังไง เดี๋ยวเรารอสักครู่นะคะ ให้ เอ ไอ เนี่ยเขา generate ตัว caption ออกมาให้เราเรียบร้อยก่อน ภาษาไทยนี่ยังยังคิดว่ายังต้องทำงานเพิ่มกับตัวแคปชั่นที่ เอ ไอ สร้างขึ้นมาให้อยู่ค่อนข้างมาก แต่ถ้าเกิดว่าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยจะมีความแม่นยำที่สูงมากค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเลื่อน Playhead เนี่ยไปอยู่ที่ต้นคลิป แล้วก็ลองคลิกที่ปุ่ม Play เพื่อเล่นดูนะคะว่ามีส่วนไหนที่เราต้องการจะแก้ไขบ้าง
สะเทือนไปทั้งวงการ เอ ไอ จริง ๆ นะคะ หลังจากที่
อ่า เรารู้แล้วว่าข้อความที่ขึ้นมาให้เนี่ยไม่ได้ตรงกับที่พูดเลย มันจะมีเฉพาะภาษาอังกฤษเท่านั้นที่ให้ข้อความมาค่อนข้างตรง เราก็คลิกหยุดวิดีโอ แล้วก็เอาเมาส์นะคะมาคลิกที่ตัวแคปชั่น เมื่อเวลาที่เราคลิกเมาส์ที่ตัวแคปชั่นเนี่ย เราสามารถมองเห็นเครื่องมือที่อยู่ด้านบน ซึ่งเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนตัวสีอักษรของแคปชั่นนะคะ อย่างนี้เราจะไม่เอาเอฟเฟกต์ เขาใส่เอฟเฟกต์พื้นหลังให้ เราจะไม่เอานะคะ เราจะเลือกเป็นแบบไม่มีพื้นหลัง แล้วตัวอักษรที่เป็นสีขาวเราก็จะเปลี่ยนเป็นตัวอักษรสีน้ำเงิน เพิ่มขนาดขึ้นมาเป็นขนาดสัก สี่สิบสี่ แล้วก็เลือกฟอนต์ เป็น เอฟ ซี Subject อ่า เราได้สีได้ฟอนต์ตามที่ต้องการแล้ว เราก็สามารถที่จะขยับตัวแคปชั่นในวิดีโอของเรานะคะ ว่าอยากจะให้แคปชั่นเนี่ยเป็นคำบรรยายอยู่ใต้วิดีโออยู่ด้านล่าง หรือว่าจะอยู่ข้างบน อันนี้เราสามารถที่จะปรับขยับจุดที่จะวางได้ตามสะดวกได้เลย จากนั้นนะคะ เราคลิกแล้วก็ไปที่แคปชั่น เราสามารถเห็นข้อความที่เขาจะขึ้นมาให้ เราไปฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้เกิดความชัดเจนว่าตอนนั้นในตัววิดีโอพูดว่าอะไร
สะเทือนไปทั้งวงการ เอ ไอ จริงๆนะคะ หลังจาก
อ่า สะเทือนไปทั้งวงการ เอ ไอ จริงๆนะคะ ใช่ไหมคะ เราก็ไปที่แคปชั่น แล้วก็ไปเลือกเครื่องมือแอปแคปชั่น เขาจะขึ้นแถบสีม่วงว่าตอนนี้กำลังพูดอยู่ที่ข้อความนี้ ข้อความที่พูดเมื่อกี้คือ สะเทือนไปทั้งวงการ เอ ไอ จริงๆนะคะ เราลองกลับไปฟังอีกครั้งค่ะ
สะเทือนไปทั้งวงการ เอ ไอ จริงๆนะคะ หลังจากที่ Canva
อ่าหลังจากที่ Canva เปิดตัวนะคะ
Canva ได้เปิดตัวในงาน CanvaCreate ซึ่ง
ก็กลับไปที่แคปชั่นนะคะ หลังจากที่ Canva หลังจากที่ Canva ได้เปิดตัวในงาน CanvaCreate
Canva ได้เปิดตัวในงาน CanvaCreate ซึ่งเป็นการเปิดตัวครั้งที่สี่
ซึ่งเป็นการเปิดตัวครั้งที่สี่
ซึ่งเป็นการเปิดตัวครั้งที่สี่สำหรับงาน CanvaCreate นะคะ
เป็นการเปิดตัวครั้งที่สี่สำหรับงาน CanvaCreate นี่แหละค่ะ เราจะเห็นว่าถ้าเป็นภาษาไทย เรายังคงจะต้องมาทำมือเพิ่มเติมแบบนี้ แต่ก็ลดเวลาในการทำงานไปได้เยอะเช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้เราจะเอา Playhead นะคะมาไว้ที่ต้นคลิปแล้วก็ลองเล่นกันดู
สะเทือนไปทั้งวงการ เอ ไอ จริงๆนะคะ หลังจากที่ Canva ได้เปิดตัวในงาน CanvaCreate ซึ่งเป็นการเปิดตัวครั้งที่ สี่ สำหรับงาน CanvaCreate นะคะ แต่ถ้า
ซึ่งเป็นการเปิดตัวครั้งที่ สี่ สำหรับงาน CanvaCreate เราเอา Playhead ไปไว้ที่ต้นคลิปค่ะ แล้วก็ลองเล่นอีกครั้งค่ะ
สะเทือนไปทั้งวงการ เอ ไอ จริงๆนะคะ หลังจากที่ Canva ได้เปิดตัวในงาน CanvaCreate ซึ่งเป็นการเปิดตัวครั้งที่ สี่ สำหรับงาน CanvaCreate นะคะ แต่ถ้า
ทีนี้เราจะไปทำเป็นคาราโอเกะยังไงนะคะ หลังจากที่เราให้ เอ ไอ เนี่ยช่วยใส่ข้อความตรงกับช่วงจังหวะที่เราพูดแล้ว แต่กรณีภาษาไทยเนี่ยเรายังต้องไปทำมือแบบที่ทำให้ดูเมื่อครู่อยู่นะคะ เราก็มาคลิกที่ Caption แล้วเราก็ไปที่ Animate ค่ะ เครื่องมือที่เพิ่มใหม่ขึ้นมาแทนแทน ก็คือตัว Caption Animation นะคะ เราสามารถที่จะเลือกว่าให้เขาขึ้นมาแบบจางไปเข้มแบบนี้นะคะ เราดูที่ตัวข้อความนี้ หรือจะให้เป็นไฮไลท์ไปทีละข้อความเวลาที่พูด หรือจะเป็นการขีดเส้นใต้นะคะ อันนี้เพิ่มขึ้นมาในเวอร์ชันที่เป็น Visual Suite สองจุดศูนย์ นะคะ ถ้าเป็นเวอร์ชันเดิมเนี่ยจะสามารถใช้ได้เฉพาะแคปชั่นเท่านั้น ถ้าใครที่ยังไม่ได้ไปกดปลดล็อกสำหรับ หนึ่ง ล้านคนแรกที่ Canva เปิดตัว Visual Suite สองจุดศูนย์ เนี่ยเพื่อให้ หนึ่ง ล้านคนแรกได้ทดลองใช้งาน แล้วก็รับ feedback ก่อนที่จะปล่อยในการใช้เครื่องมือทุกตัวเนี่ยนะคะ ให้กับ Canva ทั่วโลก สองร้อยสามสิบ ล้านคนเนี่ย เขาจะขอเก็บ feedback ประมาณเดือน สอง เดือน ตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบเอ็ด เมษายนเป็นต้นไปนะคะ ก็อย่าลืมไปดูคลิปที่สอนวิธีเรื่องของการปลดล็อกเพื่อรับการใช้งาน เอ ไอ ตัวนี้สำหรับ หนึ่ง ล้านคนแรกนะคะ หวังว่าตอนที่ท่านดูคลิปนี้อยู่ มันจะยังไม่ครบ หนึ่ง ล้านนะคะ ทีนี้เราจะไปเลือกเป็นตัวแรกนะคะ ก็คือเป็นแบบที่จางอยู่ ตัวอักษรจางอยู่ แล้วค่อยๆเข้มขึ้นเวลาที่เราพูดนะคะ เราเลือกเป็นตัวนี้ค่ะ พอเราเลือกเสร็จแล้วค่ะ เราก็เอา Playhead ไปไว้ที่ต้นคลิป แล้วก็ลองกด Play ดูค่ะ
สะเทือนไปทั้งวงการ เอ ไอ จริงๆนะคะ หลังจากที่ Canva ได้เปิดตัวในงาน CanvaCreate ซึ่งเป็นการเปิดตัวครั้งที่ สี่ สำหรับงาน CanvaCreate นะคะ
ก็หวังว่าการใช้การใช้ เอ ไอ ในการสร้างแคปชั่นสำหรับวิดีโอเพื่อเป็นตัวคำบรรยายด้านล่าง รวมไปถึง Animate ที่เพิ่มขึ้นมาใน Visual สองจุดศูนย์ ที่ช่วยให้การสร้างแคปชั่นหรือคำบรรยายใต้วิดีโอเนี่ยเป็นแบบคาราโอเกะจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ชมทุกคนนะคะ หรือว่าการนำไปปรับใช้ในงานอื่นๆ อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้นะคะ แล้วจะนำเทคนิคดีๆในการใช้ Canva มาแชร์ให้ได้นำไปใช้งานกันค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ